สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ <coughs> วันนี้ย่าจ๋าจะพามาแก้ปัญหาวิธีที่ ปลูกผักชีแล้วรากลอยนะคะ ก็คือส่วนมากอ่ะผักชีอ่ะเราปลูกในกระถาง จะฝังเม็ดลึกแค่ไหนก็จะ ต้นสูง รากลอยโคนลอยสูงขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ก็คืออันนี้ผักชีที่ย่าจ๋าหว่านเมล็ด ไม่ไม่ได้เรียกว่าหว่านนะคะ หยอดเมล็ดลงในกระถาง หยอดเป็นหลุมหลุมหลุมนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ย่าจ๋าหยอดหยอดอาจจะ หลุมละหลายเมล็ดเนาะ สามเมล็ดสองเมล็ดบ้าง แล้วแต่นะคะ เม็ดหนึ่งเขาก็จะงอกได้หลายต้น อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ มันเหลือแค่นี้ก็หยอดบางๆ วิธีแก้ปัญหาของย่าจ๋าก็คือ ถ้าถ้าผักชีรากลอยอย่างเงี้ยค่ะ อีกหน่อย ต้นเขาก็จะล้ม โคนเขาก็จะหักไป แล้วเขาก็ทยอยตายไปเรื่อยๆนะคะ ย่าจ๋าก็จะแก้ปัญหา โดยวิธีแบบนี้แหละค่ะ โดยวิธีการเอา เอ่อ เอาดินที่เราผสมพร้อมปลูกเนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ ที่จ๋าผสมไว้แล้วเนาะ หมักไว้แล้ว นานแล้วเนาะ ตั้งแต่ก่อนกลับบ้านแล้ว เนี่ยมันก็จะมีขี้วัวที่มันย่อยสลายแล้วเนาะ แต่มันก็ยังยังเป็นก้อนอยู่ เจ๊จ๋าก็ จะ เอามากบโคนนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ โคนตัวเนี้ย ก็คือ ลอยขึ้นมา เราฝังเม็ดลึกกบดินลึกแน่นลงไปปุ๊บ เขาก็ลอยขึ้นมาค่ะ มันเป็น มันเป็นผักชีเขาจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยค่ะ ปลูกในกระถางนะคะ แต่ปลูกในดินน่ะ หว่านเมล็ดไว้บางทีเขาก็ไม่ค่อยลอยนะคะ ก็ก็สามารถได้ สามารถปลูกได้ แต่วิธีแก้ปัญหาของย่าจ๋าก็จะเอาดินปรุงปลูกนะคะ มากบโคนผักชีเนาะ ปลูกวิธีการปลูกผักชีในกระถางอะ่ะ โคนลอยรากลอยปุ๊บ แล้วต้นเขาก็จะหัก โคนเขาก็จะหัก แล้วก็แห้งตายไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่กบโคนนะคะ ก็ทยอยตายไป เราไม่ได้กินหรอกค่ะผักชี เพราะฉะนั้นดินตรงเนี้ยย่าจ๋าก็บี้บี้ขี้วัวเนี่ยค่ะ ที่หมักไว้ ก็จะเป็นก้อนแบบนี้ เป็นก้อนแบบนี้เนาะ ย่าจ๋าก็จะบี้บี้ ดินปรุงไว้แล้วนะคะ ผสมไว้แล้ว สูตรของย่าจ๋าพาปลูกนะคะ ก็ย่าจ๋าทำไว้ในคลิปก็ไปค้นหาดูนะคะ สูตรดินปรุงปลูกของย่าจ๋านะคะ ก็ประมาณนี้ย่าจ๋าก็จะเอาเนี่ยค่ะ ดินตรงเนี้ยมากบโคนนะคะ กบโคนผักชี กบไปแบบนี้ค่ะ กบไป กบไปให้เขาถมโคนนะคะ ไม่ให้เขาลอยขึ้นมาเหนือดินมากนะคะ เพราะว่า โอกาสที่เขาจะหักมันมีเยอะ ไหนจะโดนเม็ดฝนบ้าง ไหนจะโดนลมพัดเราลดน้ำบ้างนะคะ หัก อันนี้ย่าจ๋ายังไม่ได้ลดน้ำแบบว่า เป็นเป็น สายยางเนาะมันก็เลยยังไม่หักเนาะมันก็จะมีล้มแล้วสูงขึ้นมาย่าจ๋า ตอนเนี้ยฝนมันตกชุกย่าจ๋าไม่ได้รดน้ำก็คือไม่ได้รดน้ำสายยางจะเอาฟอกกี้นะคะฉีดผักสลัดเสร็จย่าจ๋าก็จะมาพ่นฉีดพ่นผักชีด้วยมันก็เลยแบบว่ายังไม่หักนะคะแต่ต้นโคนเขาเริ่มสูงขึ้นมา สูงขึ้นมาแล้วนะคะโอกาสที่จะหัก ก็มีเยอะค่ะพอเขานอนไปกับพื้นปุ๊บเรารดน้ำสายยางหรือฝนโดนกระแทกนะคะมันก็มีต้นที่เริ่มตายแล้วนะเนี่ยค่ะต้นเนี้ยค่ะ โคนเขาหักแล้วก็จะเน่าตายไปในที่สุดนะคะ ก็เริ่มมีหนึ่งต้นแล้วในกระถางนี้นะคะ เราก็แก้ปัญหา โดยการที่เอาดิน มาถมโคนเขานะ